น้องรู้จักพี่ไหมพี่เป็นคนภาคใต้หรือว่าเรียกง่ายๆว่าดาราภาคใต้อายาลังกา <laughs> เวลาพี่ไปไหนมีคนแต่คนถ่ายรูปพี่น้ำคนถ่ายรูปหน่อยพี่น้ำคนถ่ายรูปหน่อย1 2 3เจ๊1 2 3เจ๊ ไม่เอาไม่เอากล้องหน้าดีกว่ากล้องหลังไม่สวยเลยไอ้แปลก <laughs> กล้องหน้าดีกว่าพี่บอกว่าได้พี่กันนั้น แต่ว่าพี่น้องต้องใส่แมสด้วยนะเวลาถ่ายรูปกับพี่อะ เวลาถ่ายรูปถอดแมสตาไม่ทำเปรตไรเปรตดูเปรตน่ะทำใส่แมสก็ แล้วมันว่าพี่บางคนที่ตายบางคนหน้าพี่ควันเหลืองอ้าวไอพี่ควันเหลืองเนี่ย น้องไอ้น้องดูเลยตอนที่พี่พูดแบบนี้บางทีพี่กินกาแฟมาควันมันเหลืองเหมือนนั้นธรรมชาติของมัน กาแฟมันทำให้เหลืองอ่ะ เอสเปรสโซ่ น้องรู้จักไหมเอสเปรสโซ่อเมซอนอ่ะ <laughs> พี่พาน้องไปกินไปไหมเอาน้องไปไหมเร็วๆก็เจ็บเด็ดอยู่